ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับ Friend of Shiseido ทั้งสองท่านนะครับ น้องวีวิโอเลตน้องน้องวินเมธวิน สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะครับพี่อ๋องขอขึ้นเวทีร่วมพูดคุยกันหน่อย เปิดตัวมาเป็นไงทุกคน จอสั่นอึ้งจึ้งมาก เป็นการเปิดตัวแบบรักชูติดแกรมสุดๆ
ค่ะ
เปิดมาเป็นแบบโอ้โห สง่างามมากๆเลย วันนี้มาร่วมงานในฐานะของ Friend of Shiseido ถามทั้งสองคนเลยเป็นยังไงรู้สึกไงบ้างครับวีรู้สึกไงบ้างจ๊ะ
ครับ
วีรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะวันนี้
ครับ
เพราะว่าชิเซโดมาพร้อมกับ Ultimune สูตรใหม่
อ๋อ
ที่เทคโนโลยีล้ำมาก แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้วีรู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ ยิ่งไปสัมผัสมาแล้วที่ญี่ปุ่นด้วย
อ๋องบอกเลยคุยกับวีทุกครั้งถึง Ultimune ตัวใหม่วีจะอินมากแล้วคือตื่นเต้นทุกครั้งในการที่พูดคุยกันเรื่องแบบประเด็นนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้กันด้วยวีวินครับ เปิดตัว Friend of Shiseido คนแรก
ครับ
ของ Southeast Asia ด้วย
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ดีใจมากๆครับยิ่งเราไปฟังเขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่ญี่ปุ่นมาเนี่ย
ครับ จ้ะ
เรายิ่งรู้สึกว่าเราอยากจะบอกต่อให้แฟนๆแล้วครับ ให้ทุกคนรับรู้ครับ
ครับ งั้นเล่าให้ฟังเลยดีกว่า บินไปทริปกับชิเซโดที่ญี่ปุ่นมา มันเป็นยังไงวี เล่าประสบการณ์เต็มที่เลยน้องสาวพี่
คืออันนี้ไปเรียกว่าไปเหมือนเป็นไปนั่งเรียนมาในคลาสเรียนเนาะก็คือจากวิทยาศาสตร์แบบนักวิทยาศาสตร์โดยตรงจากชิเซโดแลบเลย
จ้ะ เลคเชอร์ เออ ครับ
ซึ่งคือบอกเลยว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำมาก ๆที่เขาเรียกว่าแบบว่าเป็นเทคโนโลยีที่จะมาทำให้คุณอะปลดแอกจากอายุมันจะกลายเป็นเพียงตัวเลข
อืม
คุณจะแบบ FreedomFromAge เลย
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือประทับใจ
ประทับใจมาก ๆ ค่ะ คือถ้าเล่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวไง
เออ
คือหนูสอบผ่านแน่นอน เพราะหนูรู้ดีมาก ๆ Memory T cell ใด ๆ คือมันมาเพื่อ attack
เออ
เซลล์ที่แบบร่วงโรยของเรา
ดังนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ Ultimune ปุ๊บเป็นยังไงคะ
ก็คือจะผิวแบบเราสองคนเลยฮะ
นี
ใช่ค่ะ แล้วก็
่
อายุจะกลายเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นค่ะ
ถูกต้อง
แน่นอนครับ
คัดสรรมาแล้วนะวินเนาะ
สุดๆนะฮะ
ทุกทุกอย่างที่อยู่ในเซรั่มนี่คือทรงพลังมาก ๆ จริงๆ
ทรงพลังมากๆครับ
นะครับ ก็ต้องบอกว่า Ultimune นี่คือเป็น iconic เซรั่มในใจของใครหลาย ๆ คนที่บอกเลยว่าขาดจากโต๊ะเครื่องแป้งไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับ รอบนี้ทุกท่านจ๋าปรับสูตรใหม่มาด้วยนะครับ ไปชมนวัตกรรมเบื้องหลังมา วินกับวีลองใช้หรือยังแชร์ความประทับใจหน่อย อันนี้ให้แชร์ในมุมของคนใช้เป็นยังไง
คือจริง ๆ วีเป็นแบบ เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรรัก Ultimune อยู่แล้วใช้มาทุกเช้าทุกเย็นอยู่แล้ว
จ้ะ
แต่พอได้ลองสูตรใหม่เนี่ย
อืม
ก็รู้สึกว่าได้ใช้มาพักหนึ่งทำให้รู้ว่า เอ้ย มันต่างอยู่นะคือตอนแรกเราก็จะรู้สึกว่า
ครับ
เอ๊ะ มันต่างขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่พอรู้สึกได้ว่าต่างอยู่
อืม
เพราะเรารู้สึกผิวเรา fresh ขึ้น
ครับ
จากที่เราว่าเราใช้ Ultimune แล้วมันทำได้ดีอยู่แล้วอะ
อืม
ครั้งนี้เรารู้สึกมัน fresh ขึ้น แล้วก็สุดท้ายแล้วมันต้องดูกันระยะยาวเพราะเขาใช้คำว่า
จ้ะ
slow aging มันต้องใช้ระยะเวลานิดนึงในความขยันในการในการดูแล เพราะสุดท้ายมันคือ
อืม
feel เดียวกับเหมือนเวลาออกกำลังกายอะเธอ
จ้ะ
ถ้าเธออยากลดน้ำหนักเธอกินยาลดไม่ได้เธอต้องออกกำลังกายสู้
ครับ
มันเป็นสิ่งเดียวกัน คือเราจะต้องขยันหมั่นเพียรในการทา Ultimune
ใช้อย่างสม่ำเสมอด้วยนะ
ใช่ค่ะ
มันถึงจะเห็นผลนะครับ
ใช่
วินครับเราใช้เองแชร์ความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ครับ พี่ไม่เหลือให้ผมพูดเลยนะเมื่อกี้โอ้พี่พ่นเลยอ่ะ
<laughs> เออ
อ้าว คืออย่างที่บอกฉันเป็นเด็กหน้าห้องไง
เออในมุมในมุมเราในมุม
เออสุดๆครับ
อ่ะมุมเรา
เราพูดซ้ำกันก็ได้
ในมุมของผมเนี่ยคือจริงๆ ผมว่ามีโอกาสได้ใช้ Ultimune มาหลายรุ่นมากๆคือณตอนที่เราใช้อยู่แต่ละรุ่นเนี่ยเราคิดว่ามันดีมากๆแล้ว
ครับ
เราไม่คิดว่ามันจะสามารถแบบ next step ไปได้มากกว่านี้ แต่เพราะว่าพอเราไปเรียนรู้มาเนี่ยถึงเทคโนโลยีที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยเรายิ่งรัก Ultimune ว่ะ
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะบอกต่อสิ่งดีๆอย่างเงี้ยให้กับทุกคนจริงๆ
ครับ
ครับผม
แน่นอนถ้าใครอยากจะใบหน้าดูโอ้โหดีงามอย่างทั้งสองท่านเนี่ยนะครับไม่อยากให้พลาดเลยอยากให้ทุกคนสัมผัสกันจริงๆเพราะว่าชิเซโดเขายกระดับ Ultimune Power Infusing Serum ตัวนี้เนี่ยสูตรใหม่แล้วแนวคิดเขาคือ FreedomFromAge ทุกคนจะเข้าสู่อิสระแห่งวัยไปพร้อมกันอายุหลังจากนี้เป็นเพียงตัวเลขแล้วเราจะไม่ถามอายุกันอีกแล้วนะครับเขาผสานนวัตกรรมใหม่ด้วยพร้อมด้วยผสมเอกสิทธิ์ใหม่นั่นคือ Power Fermented Camellia Plus จากดอกคาเมเลียสายพันธุ์โกโตะจากประเทศญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ช่วยอะไรช่วยชะลอแล้วก็ลดเลือนสัญญาณแห่งวัยต่างๆดังนั้นเมื่อใช้ไปเนี่ยผิวของเราจะเป็นยังไงครับดูแข็งแรงเนียนเด้งและดูกระจ่างใสอ่อนเยาว์กว่าที่เคยแบบทั้งสองท่านนั่นเองนะครับพูดถึงคอนเซปต์ FreedomFromAge อายุเป็นเพียงตัวเลขเชื่อมโยงกับวีแล้วก็วินยังไงบ้างเชื่อมโยงกับวียังไงครับ
วีก่อนใช่ไหมวินอยากก่อนไหม
จ้ะ
ครับพี่ <laughs> พี่ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
คือถ้าถามวี FreedomFromAge เนี่ยวีรู้สึกว่าคนเราอ่ะสามารถเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้เสมอ
จ้ะ ถูกต้อง
ไม่ว่าจะอายุอะไรอะไรเลยก็ตามค่ะไม่ว่าจะสวยเราสามารถสวยที่สุดในวัยนั้นได้เสมอ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นวีเลยรู้สึกว่าจริงๆวัยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่กำหนดอะไรเลยความสำเร็จอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่
ครับ
moment นั้นๆไม่ได้เกี่ยวกับวัยค่ะ
จริงเราสามารถสวยในแบบเราได้ทุกช่วงอายุจริงๆนะตราบใดก็ตามที่เรามั่นใจและเรารู้สึกว่านี่แหละความสวยของเรามันไปได้ทุกอายุ
ใช่ คือเหมือนมัน feel แบบที่ผ่านมาเราก็แบบทุกปีเราก็จะรู้สึกว่านี่แหละ
จ้ะ
best version ของฉันแล้วปีถัดมาเราก็จะเป็นแบบนี่แหละ
ครับ
best version ของฉันไปเรื่อยๆ
เบสไป
จริง
best ไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆ อันนี้น่าชื่นชมจริงๆเราต้องภูมิใจในตัวเราวินล่ะครับ FreedomFromAge ของวินเป็นยังไง
ที่จริงผมเห็นด้วยมากๆเลยครับ คือเราคือผมรู้สึกว่าพอโตขึ้นในชุกทุกช่วงอายุของวัยของผมเนี่ยที่โตมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่น่าจดจำในแต่ละช่วงอายุแล้วมันมีสิ่งที่เราดีขึ้นทุกๆวัน
อืม ครับ
แล้วก็ดีดีมากที่สุดในช่วงอายุนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตรงกับคอนเซปต์ของ
อ่า ครับ
Shiseido เลยที่ FreedomFromAge ที่เรารู้สึกว่าจริงๆ
ครับ
เราก็สามารถสวยในรูปแบบของเราในทุกช่วงวัยจริงๆ
ครับเป็นไงแฟนๆหล่อทุกช่วงวัยไหมครับหล่อทุกช่วงวัยใช้คำว่าหล่อทุกวันทุกวินาทีเลยจริงๆนะครับเรียกว่าสมมงตำแหน่ง Friend of Shiseido มากๆเลยนะครับแค่ฟังสองคนเนี่ยอ๋องก็มีแรงบันดาลใจในการที่จะกลับไปดูแลตัวเองให้เราเนี่ยดูดีอยู่ตลอดเวลา FreedomFromAge ดูดีได้ทุกช่วงวัยไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องอายุกันแล้วนะครับและที่สำคัญเราจะดูดีจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองนะครับเอาละครับลำดับต่อไปนะครับเราจะทำการเปิดงานอย่างเป็นทางการกันนะครับโอกาสนี้นะครับ เราจะทำการเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้งานของเรา New Ultimune Journey of Freedom ครับ กับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ไปพร้อมๆกันเลย New Ultimune สู่อิสระแห่งวัยไปพร้อมกันอ๋องขออนุญาตนับถอยหลังนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หล่อไหม นานี้ชมพี่ว่าหล่อเหรอลูก
ครับ
นี่คือนานี้ตัวจริงแล้ว I love นะครับจึงมากทั้งผิวทั้งความสามารถร่วมงานกับชิเซโดมาหลายครั้งมากแล้วเราคุ้นเคยกันดีเนาะมาร่วมงานวันนี้ครับ
ครับ ครับ
New Ultimune Journey of Freedom เป็นยังไงความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครับ โอ้จริงๆก็อย่างที่ที่พี่พูดครับเพราะอันนี้ก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับทางชิเซโดมา
ครับ
หลายหลายหลายรอบแล้วครับ
หลายรอบนะ อืม
หลายปีแล้วครับก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับที่ปีนี้ได้มีโอกาสมาแบบร่วมงานเปิดแบบ
ครับ จ้า
new new สูตรของเขาอะครับ
ครับสูตรใหม่เลย
ใช่ครับสูตรใหม่ครับ
ครับ
ใช่ครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> สูตรใหม่ของเรา New Ultimune
ครับ New Ultimune ครับ
ลดมากนะครับซึ่ง
ดีมากครับ
ผิวดีขนาดนี้แชร์
ครับ
skin routine ให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าเราดูแลตัวเองยังไงบ้าง สกินแคร์ที่เราใช้มีอะไรบ้างประจำวันของเราครับ
อ่าจริงๆเนี่ยนี้ก็อันนี้ก็แบบถ้าถ้าเวลาเนี่ยนี้ makeup จากทำงานเสร็จก็จะไปแบบล้างอ่า
จ้ะ
clean หน้าล้างหน้าเสร็จก็เราก็จะเริ่มจากทาแบบเซรั่มอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่ะอย่างแรกเราล้างหน้าให้สะอาดก่อน
ใช่ล้างหน้าให้สะอาดพอหลังจากล้างหน้าสะอาดเนี่ยครับเราก็จะทาเซรั่ม
ใช่แล้ว ครับ เซรั่มอืม
ใช่ก็เป็นนี่ครับชิเซโดครับแต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้จะลองลองใช้สูตรใหม่ดูครับใช่ปกติใช้ยังใช้สูตรเก่าอยู่
อ่า ครับ ต้องได้สูตรใหม่แล้ววันนี้
ใช่ครับแต่หลังจากวันนี้ต้องใช้สูตรใหม่แล้วครับ
ต้องใช้สูตรใหม่แล้วนะครับ Ultimune Power Infusing Serum
ใช่
สูตรใหม่ทรงพลังกว่าเดิมอย่างแน่นอน
ครับแต่ในนี้ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับนี้คือจะเป็นเอ่อมอยเจอไรเซอร์ครับใช่ใช่ที่อันนี้ต้องทาทุกคืนก่อนนอนหรือว่าออกบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า ครับ อืมนะครับ
อืม
ก็เรียกว่าต้องดูแลตัวเองการล้างหน้าให้สะอาดเลย แล้วก็ใช้ Product นะครับ Moisturizer Skin Care Serum ต่างๆ เนี่ย แน่นอนชิเซโดตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะครับแล้วก็สูตรใหม่ของเขาทรงพลังมากกว่าที่เคยด้วยนะครับ
ครับ
กับ Ultimune Power Infusing Serum นั่นเองนะครับ เราจะมา FreedomFromAge ไปพร้อม ๆ กันนะครับ เข้าสู่อิสระแห่งวัย อายุหลังจากนี้เป็นเพียงตัวเลขแล้วนะครับเอาล่ะ
ครับ
นานี้จ๋าเดี๋ยวพี่อ๋องขออนุญาตฝากแฮชแท็กอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยมีการสื่อสารผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับแฮชแท็กสี่อันเอาใหม่นะครับ
ครับ
ดังนี้นะจ๊ะ อันแรกครับ Journey of Freedom อันที่สองครับ Shiseido Ultimune ย้ำนะครับ Shiseido Ultimune อันต่อมาครับ FreedomFromAge และสุดท้าย ShiseidoThailand นะครับ ขออนุญาตฝากอีกทีนะ Journey of Freedom ครับ Shiseido Ultimune FreedomFromAge และสุดท้าย ShiseidoThailand นั่นเองนะครับ วันนี้เป็นไง ร้องเพลง เป็นงานถนัดของเราไหมการร้องเพลงถือว่าเป็นงานถนัดหรือยังครับ
เอาจริงๆไม่เคยมาร้องอะไรแบบนี้แต่ว่าตื่นเต้นมากครับรู้สึกว่าเรามีผู้ใหญ่นั่งดู
เออ <laughs> แต่ผู้ใหญ่จอยใช่ไหมครับทุกท่านจอยไหมครับจอยทุกคนแบบเมื่อกี้พี่อ๋องเห็นเลยพี่แหวนคือโยกตามแบบนี้เลยนี่โยกตามเลยน้องนานีไม่ต้องตื่นเต้น
ก็รู้สึก จริงเหรอครับโอ้โหขอบคุณมากครับ โอ้ยดีเลยครับ ครับ
แฟนๆชอบกันไหมครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
นอกจากชอบแล้วหล่อไหม สุดๆนะครับวันนี้มาคนเดียวเลยแซวไม่ได้เลยไง ปกติพี่เจอสองคนก็ต้องอะไรอีนี้นานิดหนึ่งนะครับเอาล่ะแต่วันนี้เนี่ยความ
โอ้ ครับ
exclusive ยังไม่หมดเท่านี้ถูกไหม
ใช่ครับ
ยังมีศิลปินที่จะมามอบของขวัญให้แฟนๆอีกถูกเป้า
อ่าใช่ครับ
นี่แน่เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะครับตอนนี้เขาพร้อมกันแล้วไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนนะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับวินเมธวิ
เมทาวินเย้
น